ก่อนใช้ดูให้ดีรับซื้อแบงค์100 บาทรุ่นนี้ใบละ 3,000 บาทใครมีดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทครับนี่เป็นธนบัตร100 บาทรัชกาลที่10รุ่นที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับพี่ๆท่านใดครับเคยมีเคยใช้เคยเห็นหรือว่ามีอยู่ในกระเป๋ารบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับพี่ครับพี่ครับพี่ๆท่านใดเคยเห็นครับเคยมีเคยใช้เคยเห็นรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับนี่คือธนบัตร100 บาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับสวัสดีพี่เจษดาครับ สวัสดีพี่เจษดาสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะสวัสดีพี่นิทัศน์ครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับจากสระบุรีสวัสดีพี่ประเสริฐสวัสดีพี่สมพรสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่ครับเพื่อนๆอย่าลืมครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนี่ถ้วยแบบนี้นะครับนี่เป็นพานดินแบบนี้เรารับซื้อนะครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนสามารถ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนนี่ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาใบเล็กใบใหญ่เรารับหมดนี่ครับโถแบบนี้ครับมีราคาโถแบบนี้เพื่อนๆมีราคาสภาพสวยสภาพสวยสภาพเดิมๆเนี่ยใบหนึ่งหลายหมื่นถึงแสนใบหนึ่งหลายหลายหมื่นถึงแสนครับใครมีพวกเครื่องกระเบื้องเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาสามารถ มารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับนี่ครับปั้นน้ำชาครับปั้นน้ำชาไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ผมรับหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นลายคามเป็นปั้นขัดนะครับปั้นดินเผานะครับปั้นเบญจรงค์นะครับแบบนี้มีราคาใครมีนะฮะ add ไลน์ ID มาได้เลยระวังนะของพวกนี้นะครับถ้าท่านทำให้มันแตกชำรุดราคาจะลดหายลงไปเยอะมากๆถ้าท่านทำให้แตกชำรุดราคาจะลดลงหายไปเยอะมากๆครับพี่ๆท่านใดครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้ามาครับมาครับโอ้โห นี่ฮะขั้นใดครับมาครับมาครับเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือธนบัตร100 บาทครับ นี่คือธนบัตร100บาทครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่10เป็นธนบัตรที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตครับแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตครับว่ามันมีธนบัตรแบบนี้อยู่ด้วยมันมีธนบัตรแบบนี้อยู่ด้วยพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรแบงค์100ใบแบบนี้ครับอยู่ที่ในกระเป๋าหรืออยู่ในบ้านรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ฮะนี่ก่อนอื่นก่อนไปครับผมมีนี่มาให้เพื่อนๆดูครับนี่ฮะจะเอาเข้าไปเก็บแล้วครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับ <coughs> นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆครับแต่อะไรครับแต่จะมีบางเหรียญครับที่มันมีราคาฟังให้ดีฮะแต่มันจะมีบางเหรียญครับที่มันมีราคาอันละเท่าไหร่ครับเพื่อนๆใครมีเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้ครับผมรับซื้อนะฮะอันละ 20,000 บาทอันละ 20,000 บาทครับดูสังเกตตามแบบที่ผมบอกนะไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑที่มันพิเศษกว่าปกติครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญ1บาทตราครุฑรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับดูศึกษาตามแบบที่ผมบอกไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้สวัสดีพี่สหมันชัยครับมีคนถามว่าพี่สถาพรถามว่าหลอกกันหรือเปล่าโอ้โหไม่รู้จะตอบยังไงเลยคำถามนี้พี่ๆจ๋าพี่ๆทั้ง700กว่าท่านครับช่วยชี้แจงแถลงไขให้พี่ท่านนี้ฟังหน่อยว่า เนี่ยที่ตอนนี้เราหลอกกันหรือเปล่าเราไม่ได้หลอกกันใช่ไหมบอกพี่เขาหน่อยเราหลอกกันหรือเปล่าเราไม่ได้หลอกกันแน่นอนครับนี่คือเหรียญ1บาทตรานี่ขึ้นให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่สถาพรก็ถามมาแบบเนี้ยเขาถามมาแบบเนี้ยพี่ๆช่วยบอกเขาหน่อยผมมานั่งแหกปากเปล่าๆทุกเช้านะครับที่ผมมานั่งแหกปากเปล่าๆทุกเช้าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมประกาศรับซื้อผมไม่ได้มาเพื่อขาย ผมมาประกาศรับซื้อครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑมีคนกด9มาเยอะแยะเลยนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆฟังให้ดีครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตครับเพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตครับว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญ1บาทตราครุฑที่มันเป็นแบบนี้ด้วยและมันสามารถขายได้อันละหลายหมื่นมันสามารถขายได้อันละ 20,000 บาทใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑสังเกตนะครับสังเกตดูตามแบบที่ผมบอกพลิกหลังดูครับปกติพอพลิกหลังกลับมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพระเศียรเพื่อนๆเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพระเศียรแต่เหรียญนี้ครับโอ้ยกราบงามๆครับกราบงามๆนี่ฮะนี่เอาผมขึ้นให้ดูนี่ผมขึ้นให้ดูพี่ๆดูผมขึ้นให้ดูนี่พี่คนนี้รักดินดำไม่หลอกนี่พี่พงศธรนี่ผมถามนี่ไม่หลอกกันครับนี่พี่กัสมาไตรพัฒนากุลนุ้ยสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายนี่ครับเสี่ยแบงค์ซื้อจริงครับนี่ฮะนี่ครับพี่สุรศักดิ์พิโรธครับกราบงามๆสวัสดีครับพี่สุรศักดิ์ครับไม่หลอกครับนี่ฮะนี่ดูเอาเองดูเองไปไล่อ่านในคอมเมนต์ดูเองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมอ่ะ มาโฆษณาชวนเชื่อใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑพอพลิกกลับหลังมาแล้วเป็นแบบนี้ครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑแบบหลังแบบแบบหลังแบบซึ่งเป็นเหรียญที่พบเจอได้น้อยแต่ใครพบเจอแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้อครับ1เหรียญ 20,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ1เหรียญ 20,000 บาทนี่ฮะพี่สิรินทิพย์บอกว่าต้องใช้เวลาดูเป็นวันไม่ใช่เยอะแต่ตาเจ็บฮะสวัสดีพี่สิรินทิพย์ครับ สวัสดีพี่สิรินทิพย์ครับนี่ฮะไม่หลอกครับเพียงดูให้เป็นถ้าคุณมีก็มาขายนี่ฮะนี่ทำไมพี่โชคนั้นบอกว่าทำไมปากหมีจังถ้าไม่สนใจก็ไปหาหนังสือธรรมะมาดูอย่ามาดูเพจนี้เพจนี้เขาคนจริงกราบงามๆครับกราบงามๆครับนี่ฮะนี่สวัสดีครับขอบคุณพี่ไพยนต์ครับนี่ฮะมีคนพิมพ์มาบอกแล้วว่าหลอกหรือไม่หลอกพี่ๆรบกวนช่วยดูเนาะบางทีอ่ะการที่ผมพูดเองก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหมึง present ตัวเองอ่ะให้พี่ๆ FC ของผมช่วยบอกดีกว่าช่วยบอกดีกว่าด้านล่างครับใครที่อยากรู้ว่าหลอกไม่หลอกอ่านเอาเองนี่ครับดูนะครับตั้งใจดูนะนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปี2517ครับนี่ครับนี่ด้านหลังเป็นรูปหลังแบบแบบนี้ใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อ1เหรียญ 20,000 บาทครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวผมหาก่อนยังงงงยังงงงงงงอยู่นี่คือเหรียญ10บาทครับ นี่คือเหรียญ10บาทที่ระลึกวาระ80พรรษารัชกาลที่9รุ่นนี้ผมรับซื้อครับ1เหรียญ 3,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญ10บาทแบบนี้ผมรับซื้อครับ1เหรียญ 3,000 บาทครับดูนะฮะดูนะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดเพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดใครมีแบบนี้อย่านำไปใช้เด็ดขาดเพราะเหรียญ10บาทเหรียญหนึ่งจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินถึง 3,000 บาทครับจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินถึง 3,000 บาทแต่ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกนะครับใครมีแบบนี้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยใครมีแบบนี้ครับ add ไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับอันดับต่อไปครับไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะครับนี่เมื่อวานจะนำเหรียญนี้ไปเก็บแล้วก็เลยหยิบออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งรอบครับนี่คือเหรียญ50ตังค์ครับเหรียญ50ตังค์ที่ผมพูดอยู่กับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ50ตังค์แลก 10,000 บาทนี่ครับดูนะฮะใครมีเหรียญ50ตังค์รุ่นนี้ดูให้เป็นปีนี้เท่านั้นคือปีพ.ศ. 2530ครับ ปีพ.ศ. 2530ครับ นี่ครับ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 10,000 บาท1เหรียญ 10,000 บาทครับนี่ฮะนี่ดูให้เป็นปี30เท่านั้นปีอื่นไม่มีราคาย้ำนะครับดูให้เป็นปีนี้เท่านั้นคือปี2530ปีอื่นไม่มีราคา capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ50ตังค์ที่ขายได้อันละหมื่นต้องเป็นปี30รบกวน พิมพ์30แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพี่จ๋าพี่ๆ FC ครับทั้ง700กว่าท่านครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ50ตังค์ต้องเป็นปี30เท่านั้นถึงขายได้อันละ 10,000 รบกวน capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับรบกวนครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ฮะนี่แบบนี้หายากและขายได้จริงแบบนี้ผมรับซื้ออันละ 10,000 บาทครับนี่ฮะ capture แล้วกด9มาครับนี่ครับวันนี้ผมมีเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนเดี๋ยวเหรียญพังนี่ครับผมมีพระทองคำครับพี่ๆท่านใดครับมีพระทองคำครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังไม่ผิดแน่นอนครับพี่ๆท่านใดครับมีพระทองคำครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนี่โหมีคนกด9มาเต็มเลยมีคนกด9มาเต็มเลยครับนี่ครับนี่คือพระเครื่องครับหลวงพ่อโสธรแบบนี้ถ้าเป็นองค์หนัก1.50 บาทหรือเป็นพิมพ์ใหญ่ผมรับเช่านะครับองค์ละ 130,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมรับเช่าครับองค์ละ 130,000 บาทพี่ๆจ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยช่วยกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับนี่ครับนี่แบบนี้องค์ละ 130,000 แบบนี้ผมก็รับเช่าครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนใครมีนะฮะ add ไลน์ ID เข้ามาได้พระทองคำนะครับนี่ฮะสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่นำพระเครื่องมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาเมื่อวานก็ได้เช่าพระชุดนี้ไว้ครับรับเงินไปเกือบ 100,000 บาทนะชุดนี้นะครับรับเงินไปเกือบ 100,000 บาทมีพระทองคำอีก1องค์นะครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับใครมีแบบนี้นะฮะยินดีรับเช่าเลยนี่ครับปี18อันนี้เป็นพระหน้าปกหลวงปู่โตครับพระนาคปกหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับเป็นพระที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆครับนี่ฮะอันนี้เป็นพระของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่แบบนี้เนี่ยใครมีแบบนี้นำมาเลยนำมาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยครับใครมีพระเครื่องอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเอามาแลกเงินแสนเงินล้านได้เลยครับนี่พระเครื่องแบบนี้ครับสามารถ add ไลน์ ID หรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านจ้าสวัสดีพี่แพทพาวเวอร์ครับสวัสดีพี่แพทพาวเวอร์ครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่าพี่โชคอนันต์บอกว่าดูแล้วมีสาระครับทำให้เรารู้ว่าเหรียญแบบไหนแบบที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงในโลกมันของแบบนี้มันมีอยู่จริงครับมาครับมาครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับ มีธนบัตร100 บาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพี่ๆจ๋าใครมีธนบัตรแบบนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับเพราะแบบนี้สามารถขายได้ใบละ 3,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีแบงค์ร้อยแบบนี้ถ้าพลาดนำไปใช้ก็จะใช้ได้แค่100เดียวแต่ถ้าดูตามแบบที่ผมบอกท่านอาจจะขายได้ถึงใบละ 3,000 บาทครับมาครับมาครับ ท่านใดที่มีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ครับกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับแบงค์ร้อยที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับมาครับธนบัตรแบบนี้เป็นธนบัตรที่หายากพบเจอได้น้อยครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถที่จะพบเจอได้แต่ก็ใช่ว่าไม่สามารถที่จะพบเจอได้ครับธนบัตรแบบนี้มีจริงและขายได้จริงครับดูครับมาครับนี่คือธนบัตร100บาทรัชกาลที่9แบบที่17รุ่นใหม่ล่าสุดของในยุคสมัยรัชกาลที่10ครับดูครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับหยิบขึ้นมาดูครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันพี่ๆท่านใดที่กด1มารบกวนช่วยกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยครับผมไม่รู้ว่าระบบมันเป็นอะไรรบกวนช่วยกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย รบกวนช่วยกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยพี่โชคนันท์บอกว่ามีทุกบ้านแต่ไม่เคยสังเกตดูนะครับ นี่คือด้านหน้าครับนี่คือด้านหน้าของธนบัตร100บาทใบนี้ครับนี่คือด้านหลังครับมีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับนี่คือด้านหลังครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนใครเห็นความผิดปกติบอกผมเลยสวัสดีพี่ๆทั้ง600กว่าท่านครับพี่ๆท่านใดเห็นความผิดปกติของธนบัตรใบนี้บอกผมเลยบอกผมเลยครับมันยังไงสวัสดีพี่ฮานาฟรีครับไม่เจอกันนานเลยไม่เจอกันนานเลยครับพี่ มาครับมาครับพี่ๆท่านใดว่างก็แวะมาร่วมพูดคุยทักทายกันได้ร่วมพูดคุยทักทายกันได้ครับ มีใครเห็นความผิดปกติไหมเฉลยดีกว่าเฉลยดีกว่ามันนานแล้วนี่คือธนบัตร100บาทรัชกาลที่10รุ่นใหม่ล่าสุดครับหยิบขึ้นมาดูครับพี่ศิรินทิพย์ถามว่าคืนนี้มีประมูลไหมไม่มีครับพี่ศิรินครับพอดีผมมีงานนะ จะประมูลอีกทีจะเริ่มแบ่งปันอีกทีวันอาทิตย์ครับแบ่งปันอีกทีวันอาทิตย์ผมย้ายวันไปเป็นวันอาทิตย์แล้วนะวันพฤหัสเนี่ย งานผมค่อนข้างที่จะเยอะมาก มาทีไรสายทุกทีเกรงใจพี่ๆครับดูนะฮะโอ้ยมีคนตอบมาแล้วมีคนตอบมาแล้วนี่ครับนี่ครับตัวเลขของธนบัตร100บาทใบนี้ทะลุไปที่ด้านหลังเพื่อนๆดูนะครับทะลุไปที่ด้านหลังไงใครมีแบงค์ร้อยหยิบขึ้นมาดูครับใครมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าหยิบขึ้นมาดูครับถ้าของทุกท่านมีตัวเลขที่ด้านหลังแบบนี้มีราคาและเพื่อนๆสังเกตดูที่ตัวเลขครับ เพื่อนๆสังเกตดูที่ตัวเลขจำเลขนี้ให้ดี9998เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ9998นะฮะ9998พอพลิกกลับมาที่ด้านหลังครับพลิกกลับมาที่ด้านหลังครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ9999 9999เลขหน้าและเลขหลังไม่ตรงกันเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับเลขหน้ากับเลขหลังไม่ตรงกันด้านหลังเป็น9999 9999ด้านหน้าเป็น9998นี่ครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับสภาพใหม่ใบละ 3,000 บาทธนบัตรแบบนี้มันมีหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนจริงๆอยู่ที่เพื่อนๆครับอยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆครับจะสังเกตหรือเปล่าจะสังเกตหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันมีไอ้ธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับมาครับ capture เก็บไว้ดูครับ capture เก็บไว้ดูครับท่านใด capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใด capture แล้วกด1กดไลค์รัวๆให้ผมนะครับใครไลค์รัวๆขอให้ทุกท่านโชคดีใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีครับดูนะครับนี่ฮะมีเลขด้านหลังแบบนี้มีราคาครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ มาครับแบบนี้หายากและขายได้จริงจ้าเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร100 บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีถ้าท่านนำไปใช้ท่านจะใช้ได้แค่100เดียวแต่ถ้าสังเกตตามแบบที่ผมบอกและพบเจอ100 บาทแบบนี้จะแปรเปลี่ยนไปถึงใบละ 3,000 บาททันทีฟังไม่ผิดแน่นอนครับราคาจะพุ่งสูงขึ้นถึง30 เท่านะฮะใครมีแบบนี้แอดไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็น แบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากขายแอดไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเนี่ยแล้วส่งรูปเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง900ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ